ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ เดี๋ยวพามาดูว่างาน วันนี้จะกดเข็มครับ กดเข็มตรงนี้ครับ นี่ครับหมาเก็บมาจากป่าปือครับเนี่ย เก็บมาจากตัวน้อยๆครับ นี่ตัวใหญ่แล้วครับนี่ นี่ครับ ไปถมดินตรงโลตัสไซน้อยครับ ได้มา อยู่ในป่าปือครับ สงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยง เนี่ยตัวเล็ก เด็ก เด็ก <laughs> ดื้อมาก สุดยอดของความดื้อ อย่างนี้กดเข็มเนี่ยครับ เช้าๆถ่ายดูวันนี้ก็มาดู วันนี้ที่เราจะทำก็ต้องรออีกพักครับ ให้น้ากับพี่ๆเขาขน อิฐบล็อกออกก่อน นี่น้ำมันเครื่องที่ถ่ายเมื่อวาน เนี่ยดูคราบ จากที่วานที่ว่าดำๆนะฮะก็จะดูว่านี่ฮะ เห็นใบแท็กไหมครับ นี่ฮะ นี่คือไม่ได้เช็ดนี่เห็นไหมเกลี้ยงเพราะว่าก็เหมือนว่าคราบเขม่าในเครื่องอะ <coughs> ไม่เยอะ <coughs> ขอโทษครับเช้าๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแบบ ชัดๆกันไปเลย เพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆได้ประโยชน์จากผมไม่ได้มากที่สุดนะฮะก็ รู้ไว้ใช่ว่านะฮะก็ รู้เรื่องงานแล้วต้องรู้เรื่องการสวิตรถด้วย นี่ฮะ มาดูครับนี่ฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมมาเช็คน้ำมันเครื่องดูก่อน ว่าอยู่เท่าไหน นี่เครื่องยังไม่ติดครับ เครื่องยังไม่ติด น้ำมันเครื่องเกินนิดนึงเห็นไหมครับนี่เพื่อนเห็นไหม นี่คือเมื่อวาน run-in เครื่องแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำมันเครื่องไม่ดำนะครับ นี่ถ้าเกิดใหม่ขนาดนี้ก็คือ สภาพน้ำมันเครื่องขนาดนี้ก็คือว่าน้องๆเครื่องป้ายแดงเลยนะครับ ไม่คุยที่เป่งเลย แต่ไม่ได้คุยครับ คือถ้าเกิดรถพี่ๆเพื่อนน้ำมันเครื่องดำน้ำมันเครื่องดำมากๆผมแนะนำให้พี่ๆเพื่อนซื้อน้ำมันเครื่องผัดชิ่งมาผัดชิ่งสักรอบหนึ่ง กะลอนหนึ่งกะลอนแบบเนี้ย รู้สึกจะ400กว่าบาทนะฮะเขาเรียกผัดชิ่งเป็นน้ำผัดชิ่งก็คือเติมครับแผนมันเครื่องเลยสามเครื่องทิ้งก็เติมเข้าไป ถ่ายมันเครื่องแล้วผัดชิ่งก็ล้างออก ก็น้ำมันเครื่องก็จะใสขึ้นครับจะช่วยได้แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องปกติ นี่ครับผมจะชอบตรงที่บอกว่าผมชอบตัวคอมเร็วอย่างนี้เพราะว่า มันได้ให้มันลากข้ามเข้าค่าเขม่าในเครื่องเนี่ยก็ยังหมดเลย นี่ครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเติมโอเมก้า ตอนนี้ขั้นตอนการเติมโอเมก้าเนี่ยต้องติดเครื่องก่อนนะครับต้อง run-in เครื่องให้ร้อนก่อน เครื่องต้องร้อนก่อน run-in ไว้5 ถึง 10 นาที นะฮะก็เขาให้ใช้ น้ำมัน1หลอดเนี่ยต่อน้ำเครื่อง7 ลิตรเดี๋ยวผมจะเติมสักลิตรครึ่ง นะ คือต้องอินเครื่องให้ร้อนก่อนแล้วค่อยเติมตอนนี้ก็เติมไม่ได้ เครื่องเย็นอยู่แล้วก็นี่ครับ วินปั๊มน้ำครับ เมื่อวานผมก็ลืมถ่ายให้พี่เพื่อนดู นี่ครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนไหนเปลี่ยนตรงนี้ นี่ครับ เปลี่ยนแทนของเดิม อย่างนี้ครับ ก็คือของเดิมมันจะเป็น6 นิ้วครับ เป็น6 นิ้ว อันนี้จะเป็น5 นิ้วครึ่งครับ วินทศ ตัวละ1,800ครับ ตัวนี้ตัวละ1,800ครับนะฮะตัวละ1,800ซื้อได้ที่ไหนก็คือว่าถ้าเป็นคอมสุเนี่ยมันก็ซื้อได้ที่ร้านธนภูมิ ผมก็ลืมถามไป ว่าโกเบมีไหม แต่ก็ ผมก็ไม่แนะนำนะ เพราะโกเบเขาก็จะเป็นสายพานร่องเดียว ถ้าเกิดเล็กมากเดี๋ยวมันจะปั่นไม่ไหว ก็เลยจะฟรี อันนี้ผมสายพานคู่น่าจะได้อยู่ คือมันก็ไม่ถามว่าดีไหม ผมก็ตอบไม่ได้หรอกว่าดีไม่ดี แต่ผมอยากลอง แต่ยังเคยบอกว่าผมจะเปลี่ยนใบพัด60ใบที่โม้เอาไว้นะฮะท่านจะบอกไอ้หานี่น้ำลาย ทีแรกผมจะเปลี่ยนเป็น60เซน บังเอิญผมก็ลองมีช่างที่เคยทำรถผมเขาบอกว่าร้านธนภูมิเนี่ยที่อยู่บางใหญ่เขามีวินทศขาย ผมก็เลยลองถามดูตัวเท่าไหร่เขาบอกตัว1,800ผมก็เลยพอ1,800ผมก็คิดว่า ลองดูก่อนดีกว่าเพราะใบพัดผมยังใช้งานได้ดีอยู่นะฮะผมก็จะลองวินตัวนี้ดูก่อน ถ้าเกิดว่ามันแรงดีแล้วมันได้ ความแรงที่ผมต้องการ ผมก็จะไม่ต้องไปเปลี่ยนใบพัด เพิ่ม เพราะว่าตรงนี้ก็1,800ใบพัด2,500ก็ไม่รู้แหละเปลี่ยนไปมันก็ดีทั้งสองอย่างอะเปลี่ยนใบพัด2,500วิน1,800วินก็จะถูกกว่าใบพัดหน่อยนึงประมาณ700ไอ้700เดี๋ยวจะไปซีเรียสมาก แต่ปัญหาคือว่าถ้าเกิดผมซื้อใบพัดมาผมต้องมาฟันซุ้มตรงนี้ครับ ขอบเนี่ยพี่เพื่อนผมต้องฟันชิดขอบนี่เลย60เซนเพราะตอนนี้มัน58เซน แต่60เซนเนี่ยคว้านเนี่ยมันจะเต็มแล้วมันจะเต็มน้ำเอาน้ำพอดีแล้วรับรองว่าความร้อนก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน แต่ผมนี่ไซส์ของ135วงรอบมัน58เซนแล้ว มันก็ถือว่าใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วแล้วก็ใบพัดใหญ่เห็นไหมใบพัดใหญ่หนา เห็นไหมฮะใบพัดต่อใบพัดแทบจะห่างกันนิดเดียวเองแล้วก็ของรุ่น3นะฮะมันจะเล็กมันจะพูดง่ายๆมันจะเล็กกว่าไอเนี่ยครึ่งนึงอะครึ่งนึงของมันเลยอะครึ่งนึงของใบตัวเนี้ย ของรุ่น3ติดตัวรถนะฮะ ก็ผมจะแนะนำว่ารุ่น3รุ่น5ถ้าเกิดท่านแก้ คล้ายผมเนี่ยก็จะจบเนี่ยผมก็จะล่นเพราะรุ่น3เนี่ย รุ่น3รุ่น3ไปเพราะรุ่น3เนี่ยมันจะลึกเข้าไปข้างในก็คือว่า ไอตัวยึดน็อตเนี่ยมันจะอยู่ชิดด้านนู้นทำให้คอตัวนี้มันยาวคอมันยาวผมก็ย่นคอมาให้ลึก ก็คือให้ดูใบเนี่ยเวลาใบต้องให้ใบยื่นออกมาอย่างน้อยประมาณเซนครึ่งหรือนิ้วหนึ่งก็ได้ เซนนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งก็ได้ไม่เป็นไรออกมาครึ่งใบก็ยังไม่เป็นไร อันนี้ก็อธิบายคร่าวๆเนาะ เนี่ยประมาณนี้ ถ่ายมันเครื่องแล้ว โน่น เขาก็มาทำความเข้าใจให้ละเอียดละเอียดหน่อยครับ พี่เพื่อนจะได้เข้าใจ การที่การ service รถอะไรรถของผมอะไรอย่างนี้ก็ อย่างก็อย่าไปรถเก่าครับต้องดูแลให้ดี เพราะว่า ถ้าเราเป็นขุนศึกที่ดี เราก็ต้องมีม้าศึกที่ดีครับ คือมันต้องควบคู่กัน นะฮะรถผมรถเก่าผมก็ต้องเอา ฝีมือนำหน้า เอารถตามหลัง แต่ว่ารถตามหลังเนี่ยรถมันก็ต้องดีด้วย ถ้ารถไม่ดี มันก็ไปไม่ไหว รถต้องดีด้วยครับ นะฮะรถเราต้องดี อ่ะเดี๋ยวผม อินเครื่องก่อน เดี๋ยวผมฟรีเครื่องก่อน จะได้เติมโอเมก้า อ่ะโอเคนะครับพี่ๆเพื่อนก็คงไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูแล้ว ก็เผื่อพอได้เป็นไกด์เนาะเป็นแนวทางนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ